ก็นะครับ รอบนี้มาสามคันนะครับเด้อ อยู่อุดรนะครับ คันแรกอยู่วังสามหมอพี่น้อง วังสามหมอก็ติดหลายคันนะครับ เป็น L50 นะครับเด้อนี่ L5018 นะครับ คันที่สองที่ไปต่ออีกนะครับ อยู่อำเภอกู่แก้วนะครับเด้อ 47 แรงนะครับ เอากะนะครับ เรียบร้อยคันแรกนะครับ คันที่สองก็ไปกู่แก้วเลยนะครับผม ติดอยู่นี่ก็สามเครื่องนะครับผม แล้วก็ติดล่าสุดอยู่บ้านท่าลาดนะครับ รอๆ กันนี่แหละนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับ หลายนะครับ ยกสูงนะครับผม อันนี้อ้ายแล้วฟ้าวแน่นะครับ ผมว่าลงคิวแล้วก็มื้อนี้งานเข้าสามเครื่องเลยนะครับ ทั้งหนองพอกะสั่ง ทั้งรอๆ บ้านก็มาสั่งนะครับ มีแต่ L50 ทั้งสามคันเลยนะครับมื้อนี้ แล้วก็คันหนึ่งอยู่ไสอะ อยู่หนองบัวลำภูนะครับผม อันนี้ก็จบนะครับ รอบนี้ขึ้นมาสามคันนะครับพี่น้อง รอบนี้สามคันนะครับ ครับ ใบดงใบดันใส่ได้ปกตินะครับ สามเครื่องรวดนะครับ กะวังสามหมอนะครับ กะหลายเครื่องอีหลีแล้วนะครับ เฉพาะบ้านนี้กะสามเครื่องแล้ว แล้วกะ โอ้ หลายหลายนะครับผม อยู่ในตัวอำเภออีกกะหลายคันนะครับ สำหรับวังสามหมอ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าสิเข้าไปเบิ่งในเพจอู่ไพฑูรย์การเกษตรก็ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าเป็นแนวตัก แนวคีบ แนวยกมันนะครับ กระบอกเดียวสองกระบอก แนวคีบอ้อยคีบนะครับ มันได้เบิดแล้วครับผม เราก็จะไปต่อกันที่นะครับ กู่แก้วกันเลยนะครับ ที่เกียรแรงสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ที่เป็นยันมามื้ออื่นเช้านะครับผม มื้ออื่นเช้าเป็นยันมานะครับ 39 แรงนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งอู่เฮาเข้ามาได้นะครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ละตั้งลำกลับนะครับ เราจะโทรหาแม่เรานะครับ อยู่กู่แก้วก่อนนะครับ นะครับ สามเครื่องแล้วเด้อครับเด้อ บ้านนี้ แล้วก็เลยไปหนึ่งกับบ้านท่าลาดน้อยเดียวนะครับ เราก็ไปเบิ่งอยู่บ้านท่าลาด คานบน 50 แรง วัง 3-4 มื้อวังหันนี่แหละครับ ห้อยเสาบ้านเพิ่นเด้อ โอ้ย ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สั่งด่วนก็ได้ด่วน ขึ้นมาสามเลยนะครับ มื้อนี้งานเข้าสามตัวนะครับ นะครับ ก็เรียบร้อยคันแรกนะครับ บ่ทันได้ 6 โมงอยู่นะครับ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงน้อยๆ นะครับ พอดีไฟมันตัดนะครับ นะครับ เบอร์โทรเด้อ ผู้ใดอยากได้นะครับ สั่งได้นะครับ เพจ TikTok YouTube มีเบิดแล้วครับ ตัวนี้ก็หูกระจกอะใส่ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ไกมือนะครับ สวยงามนะครับ เอาพี่น้องไปพ้อกันคันที่สองกันต่อเลยนะครับ อยู่ไอ้กู่แก้วนะครับ 47 แรงสีน้ำเงินนะครับเด้อ ไปกันนะครับ